ปลดล็อก 3 สิ่งนี้ที่ถ่วงความรวยของคุณค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ การตั้งใจหาเงินไม่ได้ทำให้คุณรวยนะคะ แค่ทำให้คุณไม่อดตาย ทุกคนก็ตั้งใจหาเงินกันทั้งนั้น แต่สังเกตไหมคะทำไมมีแค่บางคนเท่านั้นล่ะคะที่ร่ำรวยได้ เพราะคนเหล่านั้นนะคะ เขามักจะมี mindset ผิดๆค่ะว่าต้องใช้เวลาในการแลกเงินอย่างเดียว แต่ความจริงแล้วค่ะ เวลาของเรามีจำกัดใช่ไหมถ้าเราใช้เวลาในการผลิตความมั่งคั่ง ด้วยการใช้พลังทวีจากการทำออนไลน์เนี่ยค่ะ มันจะช่วยคุณให้เป็นคนร่ำรวยได้นะคะ ข้อที่ 2 อย่าทำอะไรก็ได้ที่ได้เงินค่ะ แต่ว่าจงตั้งเป้า เขาเรียกว่าเริ่มต้นจากจุดจบของคุณก่อนค่ะ เช่น คุณอยากมีไลฟ์สไตล์แบบไหน คุณอยากมีเงินเดือนเดือนเท่าไหร่ แล้วคุณถึงค่อยหางานหรือว่าเลือกธุรกิจเลือกพาหนะที่จะพาคุณนะคะ ไปสู่จุดหมายนั้น ข้อที่ 3 ค่ะ อย่าทำตามกระแสแต่ให้ทำตามเนื้อแท้ของคุณค่ะ คนส่วนใหญ่นะเวลาแบบเฮ้ยเห็นเขาเปิดร้านชานม เห็นเขาเปิดร้านอาหาร เห็นเขาทำเพจนั้น เฮ้ยเขาทำดีขายดี แล้วคุณก็ไปเหมือนไปก๊อปเขาอะแล้วก็ไปทำตามคนอื่นทำไมธุรกิจเดียวกันมันบางคนรวยมาก บางคนไม่รวย บางคนทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จ เพราะเขาทำตามคนอื่น ไม่ได้ทำตามเนื้อแท้ของตัวเขาเองค่ะ ใครที่ฟังคลิปนี้จบแล้วพิมพ์เตือนสติตัวเองนิดนึงได้ไหมคะว่า ฉันคือเนื้อแท้ของสิ่งที่ฉันทำ